สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 281 แล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ องค์ละ 150 บาทครับผมพร้อมจัดส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 200 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทาง2ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะพี่นะรายการที่1นี่ครับเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับผมนี่รุ่นรวยมหาลาภนะหลวงพ่อรวยครับผมเป็นปี65นะครับผมนี่2565นะครับผมนี่เป็นเหรียญมังกรคู่แบบนี้เลยนะ องค์นี้รายการที่1ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะนี่ เลขโค้ด2190นะครับหลวงพ่อรวย ปี2565นะครับนี่ครับเป็นเหรียญมังกรคู่นะพี่นะนี่เป็นเหรียญมังกรคู่รุ่นรวยมหาลาภแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับองค์นี้รายการที่1นะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2รายการที่2จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกรุ่นอะไรอะผมได้เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยนะ นี่ครับ เป็นเหรียญระฆังแบบนี้นะพี่นะนี่เห็นไหมรอยเหรียญลั่นด้วยนะครับนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมมีเหรียญเป็นรอยลั่นนะพี่นะเนี่ย เป็นรอยลั่นนะครับผมนี่เห็นไหมนี่ธรรมชาติเลยนะครับนี่เนี่ยข้างๆเนี่ย วัดช่องแคแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะพี่นะเนี่ยได้เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับองค์นี้รายการที่2นะ ต่อไปเป็นปิดตาเข่าบ่วงเป็นเนื้อตะกั่วนะ นี่รายการที่3เป็นปิดตาเข่าบ่วงเนื้อตะกั่ว นี่ครับองค์นี้รายการที่3นะครับผม เป็นปิดตาเข่าบ่วงเนื้อตะกั่วครับผมนี่รายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4ก็จะเป็นพระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งคลองมาดันนะวัดคลองมาดัน นะครับ นี่เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะครับ นะครับ นี่ เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันครับผมนี่องค์นี้รายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาครับผม นี่ นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับผม นี่ นี่ครับ องค์นี้รายการที่5นะครับผมนี่ นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดรายการที่6รู้สึกจะได้มา2เหรียญนะ เนี่ยเหรียญแบบเนี้ย นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาด จะได้มา2เหรียญครับผม นี่ องค์นี้รายการที่6นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม นะครับ นี่ครับ รายการที่7นะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผม นี่องค์นี้รายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายครับผมนี่วัดเขาสุกิมนะครับผมนี่ องค์นี้รายการที่8นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายครับผม นะครับวัดเขาสุกิมนะครับผม ปี2520นะครับนี่รายการที่8ต่อไปเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยรายการที่9นี่ครับ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับผม นี่ครับรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับผม นี่ คล้ายๆเป็นเหรียญอะไรนะเหรียญขันน้ำมนต์ครับผมนี่ เหรียญขันน้ำมนต์ นะครับ นี่ รายการที่10ต่อไปเป็นพระสมเด็จ หลังพระศิวลีหลวงพ่อกวยครับผมนี่ รายการที่11นะครับ เป็นสมเด็จหลังพระศิวลี หลวงพ่อกวยครับผม นะครับองค์นี้รายการที่11ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับผมรายการที่12จะเป็นหลังหนุมานครับผมนี่ รายการที่12นี่ครับองค์นี้รายการที่12ต่อไปเป็นเหรียญยืนหลวงปู่แหวนครับผมรายการที่13เป็นเหรียญยืนถือไม้เท้าหลวงปู่แหวน นะครับปี2519นะครับ นะครับรายการที่13นะครับ นะครับ รายการที่13ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนอีกหนึ่งเหรียญครับผมรายการที่14เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญรุ่นถิ่นกำเนิดครับผมนี่เหรียญเก่าๆแบบนี้มาเลย นะครับ นี่ครับรายการที่14นะครับผมนี่เป็นรุ่นถิ่นกำเนิดนะครับ นี่ครับ นี่เหลี่ยมเก่าแบบนี้มาเลยนะรายการที่14ต่อไปเป็นรายการที่15ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายครับผม นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายรายการที่15นะครับองค์นี้รายการที่15ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่16เป็นเหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับรายการที่16ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่16ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดรายการที่17ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่17ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันรายการที่18ครับผม นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันรายการที่18นะครับองค์นี้รายการที่18ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผมรายการที่19นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านนะครับ นะครับ รายการที่19นะครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยรายการที่20ครับผม เหรียญกลม หลวงพ่อกลวยครับผมนี่ รายการที่20นะครับ นี่องค์นี้รายการที่20ต่อไปเป็นรายการที่21เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะพี่นะนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงรายการที่21นะครับ นะครับ องค์นี้รายการที่21ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นเหรียญหลวงพ่อเจียมครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเจียมสุรินทร์นะพี่นะ นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเจียมรายการที่22นะครับ องค์นี้รายการที่22ต่อไปเป็นรายการที่23เป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับผม นี่ รายการที่23เป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นะครับ นะครับเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง รายการที่23ต่อไปเป็นพระ25ศตวรรษรายการที่24ครับผม นะครับ เป็นพระ25ศตวรรษรายการที่24นะองค์นี้นี่ดูเขาเจาะใช้พุทธคุณนะครับเห็นไหมนี่เจาะรูใช้พุทธคุณนะพี่นะ นะครับองค์นี้รายการที่24ต่อไปเป็นปิดตาหลวงปู่เจียม หลวงปู่เจียมวัดกำแพงนี่ ปิดตาหลังยัน หลวงปู่เจียมวัดกำแพงรายการที่25นี่ครับ ปิดตาหลวงปู่เจียมวัดหลัง วัดกำแพงหลังยันครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่26นะครับ องค์นี้รายการที่26นะครับผม นี่องค์นี้รายการที่26ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินรายการที่27นะครับ เป็นขุนแผนเนื้อดิน นี่นะ รายการที่27ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่27ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดครับผมนี่วันนี้ได้มา1เหรียญ เรียมมาแล้วนะครับนี่องค์นี้รายการที่28เป็นปี63นะ เดี๋ยวผมหาชื่อรุ่นให้ก่อนผมไม่รู้ว่ารุ่นอะไรอ่ะเนี่ย นี่ครับ สวยด้วยนะเนี่ยน่าจะเป็นหน้ากากด้วยนะครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ย ดูเขาเลี่ยมใช้มานะครับ นี่เป็นปีลึกนะเป็นปี63นะครับผม ไม่รู้รุ่นอะไรอ่ะเนี่ย เลขโค้ด2395นะ เนี่ยเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับนี่ครับองค์นี้รายการที่28ต่อไปเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมรายการที่29นะครับขุนแผนองค์นี้พร้อมตลับเลยนะ นี่ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะแค่ตลับน่าจะมีประมาณ100กว่านะพี่นะ นี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมตะกรุด2ดอกแบบนี้นะครับ นี่แค่ตลับนี่ก็น่าจะมีประมาณ100กว่าบาทแล้วนะครับนี่ ดีไม่ดี200ด้วยนะตลับแบบนี้นะครับองค์นี้รายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายวันนี้ได้แหวนหลวงพ่อขวัญมาครับผม นานๆเจอทีเลยนะแต่องค์นี้ไม่ใช่แต่วงนี้เขาจะเบี้ยวหน่อยนะเนี่ย ไซส์ประมาณ ผมใส่อยู่ประมาณ60กว่าผมใส่สบายเลย ไหมนิ้วนางอ่ะดูดิเนี่ยเผื่อพี่ท่านใดไซส์ประมาณ60กว่านะ ผมใส่แหวนไซส์ประมาณ60กว่าเนี่ยอันนี้จะเป็นตะกร้อ3เส้นนะครับนี่ ตะกร้อ3เส้น นี่ครับดูดิ เนี่ย เก่าๆแบบนี้เลยนะเป็น แหวนหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับผมนี่ครับดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเห็นไหม ชัดเจนนะฟอนต์ตัวหนังสือยังไม่ได้หายนะปกติจะเจอนี่ฟอนต์ตัวหนังสือนี่คือลื่นหายไปหมดแล้วนะครับนี่เห็นไหมอันนี้นี่ยังเห็นอยู่เลยนะนี่เห็นไหมวัดบ้านไร่ชัดเจนนะครับ นี่มาดูเนื้อโลหะ นี่ครับ เนี่ยดูร่องรอยจากการใช้ครับผม นี่แล้วแหวนวงนี้ยังสวยอยู่เลย ปกติ จะเจอหนังสือเลือนมั่ง ท้องขาดมั่งอันนี้ท้องไม่ขาดนะเห็นไหมท้องไม่ขาดคือยัง เนี่ยสำหรับพี่ๆในที่ไซส์6ขนาดนิ้วประมาณ60กว่านะ60กว่านี่ใส่ได้สบายเลยนะครับนี่ ยังสวยอยู่เลยนะ นี่ครับยังสวยอยู่เลยนี่ องค์นี้รายการที่30นะครับแหวนหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นานๆเจอทีนะพี่นะนี่ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ